คุณเชื่อไหมว่าเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องฮวงจุ้ยเราไม่รู้ฮวงจุ้ยคืออะไรจุดเริ่มต้นของชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มต้นจากเซลล์รถยนต์มาก่อนมันไม่ประสบความสำเร็จ
นะ
คือ45วันเนี่ยฉันเป็นหนี้ขึ้นมาเกือบ 300,000 นะ ซินแสเป็นหนึ่งวงภูดรค่ะเราเนี่ยก็อยู่ในวงการในเรื่องของความเชื่อนะคะในเรื่องของโหราศาสตร์แม้กระทั่งในเรื่องของศาสตร์ต่างๆโดยเฉพาะศาสตร์จีนในเรื่องของฮวงจุ้ยในเรื่องของโหงวเฮ้งในเรื่องของลายเซ็นในเรื่องของตัวเลขต่างๆค่ะอาจารย์อยู่ในวงการนี้มาร่วมจะ20 ปีละ จุดเริ่มต้นของเราเองเนี่ยเราเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ศิลปินตั้งแต่ในวัยเด็กเป็นคนใคร่รู้ใคร่เห็นเป็นคนนอกกรอบเป็นคนที่มีมุมมองความคิดต่างจากคนอื่นเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กหรือวัยรุ่นณวัยรุ่นเนี่ยเรามีความคิดเป็นผู้ใหญ่นั้นเราจะเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่ในวัยเด็กนั้นด้วยตัวเราเองเราจะผ่านอะไรมาเยอะมากผ่านกระบวนการของชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่นผ่านกระบวนการชีวิตที่เราเจอเรื่องราวมากมายจุดเริ่มต้นของชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มต้นจากเซลล์รถยนต์มาก่อนคือเราอยากเรียนรู้ว่าเอ๊ะการที่เราจะไปสู่ความสำเร็จเนี่ยกับการขายของเนี่ยมันมีศิลปะอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยพยายามไปสมัครงานแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะการที่เราจะเดินไปสมัครงานในที่ไหนก็ตามเขาไม่ได้รับกันง่ายๆไงถูกไหมแต่เราก็พยายามไขว่คว้าจนเราได้เป็นเซลล์คือ
ค่ะ
detail มันมีความแปลกประหลาดอย่างที่บอกคือด้วยตัวเองเนี่ยฮะคุณพ่อทำอู่ซ่อมรถคุณพ่อปูทางให้เราเนี่ยต้องเป็นช่างคือดิฉันทำมาในระดับนึงฉันรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวตนของเราเองเราทำหมดเราเปลี่ยนผ้าเบรกเป็นนะเรายกห้องเกียร์เป็นเราผ่าเครื่องเป็นเราทำทุกอย่างเกือบจะเป็นหมดแล้วฮะแต่มาค้นพบชีวิตว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ในมุมมองเราอะดังนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเราจะต้องหาอะไรสักอย่างที่ต้องทำก็เลยปลีกตัวเองเนี่ยมาเป็นเซลล์เพื่อมีข้ออ้างกับที่บ้านว่าวันนี้เราอยากจะไปลองเรียนรู้ชีวิต
อืม ค่ะ
เธอรู้ไหมย้อนกลับไปในสมัย20กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นคนถือโทรโข่ง แล้วก็ไปประกาศตามตำบลอำเภอนะ ยุคนี้เป็นยุคอีเวนต์
ค่ะ
ในสมัยก่อน้ที่ฉันรู้สึกว่ามันน่าจะมีมุมมองน่าจะมีแบบมีคนมาฟังจากเสียงใน20
โอ ค่ะ
ปีที่แล้วเราเริ่มจากจุดตรงนั้นแต่พอมายุคนี้มันคือ MC
ใช่
ด้วยวัยฮะท่านผู้ชมขาด้วยวัยที่เรามีความรู้สึกว่ากล้าได้กล้าเสียถ้าน้องๆหรือใครที่ชมอยู่เนี่ยอย่าทำตามเด็ดขาดแปลว่าบางทีคุณกล้าได้เนี่ยแต่คุณกล้าแต่อย่ากากันคุณอย่ากล้าแบบไม่มีแบบแผนดิฉันเนี่ยไม่มีแบบแผนในชีวิตหลังจากอาจารย์ทำงานได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ตัดสินใจมาทำบริษัทตอนนั้นเป็นบริษัทเกี่ยวกับที่ปรึกษาด้านการวางแผนกลยุทธ์การขายและการตลาด and event มีคนจัดจ้างอีเวนต์เราอีเวนต์หนึ่งเนี่ยเราเองจะคิดเรื่องของเซลล์ให้เราจะคิดได้จะทำยอดยังไง สำหรับการที่อีเวนต์นี้เราจะทำยังไงให้นู่นนี่นั่นว่ากันไปต้องยอมรับว่าได้รับการยอมรับจากลูกค้า
ค่ะ
ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หลายๆคนได้รับการยอมรับจากทุกๆคนว่าทุกคนจะชมว่าเป็นหนึ่งเก่ง เป็นหนึ่งเก่งเป็นหนึ่งมีความสามารถทุกอย่างพีคในปี2ปีแรก
ค่ะ
แล้วชีวิตล้มเหลว สาเหตุที่เราล้มเพราะว่าความอยากมี
อืม
อยากได้อยากเป็นขาดการวางแผนในชีวิต
ค่ะ
ถามว่าอยากได้อยากมีเชื่อว่าหลายคนก็อยากประสบความสำเร็จแต่คุณลืมไปว่าด้วยวัยของคุณเนี่ยมันคงต้องใช้การเรียนรู้จริงๆถ้าเกิดย้อนกลับไปได้เนี่ยดิฉันจะไม่ลาออกจากงานเลยดิฉันจะต้องอยู่บริษัทนี้ให้ได้สักประมาณ10 หรือ 20 ปีเพื่อหาโปรไฟล์ของชีวิต
ใหญ่มาก อืม
เพื่อหาประสบการณ์ชีวิตเพื่อเรียนรู้ขั้นตอนอย่างแท้จริงอ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าฉันทำงานได้ปีนึงฉันคิดว่าฉันเก่งแล้วนั่นย้อนกลับไปแสดงฉันคิดว่าฉันเก่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆไม่ใช่สิ่งเหล่านี้มันเกิดข้อผิดพลาดตั้งแต่ครั้งกระนั้น เราเปิดบริษัทมาสรุปสุดท้ายเราเจ๊งเราปิดกิจการทั้งหมดด้วยความที่ไม่มีแบบแผนในชีวิต
ค่ะ
คือฉันอยากทุกอย่างอยากมีเพื่ออัพโปรไฟล์ตัวเองอยากมีเพื่อความแบบความรุ่งเรืองในชีวิตของตัวเองเนี่ยแต่ลืมไปว่าเงินที่เอามามันควรจะต้องเป็นเงินที่มาจัดระบบหลังบ้านนั้นฉันพลาดไม่ใช่เพราะฉันไม่เก่งแต่ฉันพลาดเพราะฉันขาดการวางแผนในชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยพอเราล้มเหลวในชีวิตเนี่ยทุกอย่างพังวินาศสันตโลหมดแล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนก็เริ่มมีความรู้สึกว่าคุณลองไปดูดวงตัวคุณเองหน่อยไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเราบอกอ๋อพอดีเราไม่ได้อินเรื่องนี้สาเหตุที่ไม่อินเพราะอะไรหนึ่งต้องบอกด้วยอาชีพเราเองเราเป็นนักวางแผน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราเป็น business consult เป็นที่ปรึกษาการวางแผนกลยุทธ์การขายและการตลาดดังนั้นเราเชื่อว่าแบบแผนเรื่องเชื่อเรื่องกลยุทธ์เราเชื่อว่าการที่เราเนี่ยไปปล่อยปลา 100,000 บาทแล้วจะทำให้ยอดขายดีไม่มีในโลกพอเราหลังชนฝาหมาจนตรอกเนี่ยชีวิตพอมันถึงจุดที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอ่ะโอเคฉันต้องเปิดใจกับการที่ ลองไปดูดูไหมอะไรเนี่ย
อืม
ฉันก็ขอเล่าในแพทเทิร์นทุกๆครั้งที่เล่ามาเพื่อเตือนสติใครหลายคนเราเป็นคนเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบดิฉันมีเวลาจะต้องปิดบริษัทอีก2
ได้ค่ะ
หรือ 3 เดือนเนี่ยฮะในเดือนแรกเนี่ยอาจารย์ให้น้องๆเนี่ยเกณฑ์หมอดู มาวันละ2คนเดือนนั้นมี31วันฮะ
โอ้ขนาดนั้นเลยอาจารย์
คำว่าขนาดนั้นเนี่ยเธออาจจะยังไม่อยู่ในจังหวะที่ล้มเหลวในชีวิต
อ่าค่ะ
เธอเชื่อไหมถ้าเกิดเธอเป็นคนล้มเหลวในชีวิตเธออาจจะดูมากกว่าฉันก็ได้เพื่อจะหาวิธีการปลดแอกตัวเองไปดูด้วยไปหาเขาด้วยเข้ามาหาเราด้วยสะสมกันไปใน60กว่าคนเธอเชื่อไหมว่าใน62คนที่เราเจอมาเนี่ยเราเจอคำตอบอยู่อย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
ทุกคนไม่เคยถามเลยเราทำอาชีพอะไรแล้วทุกคนใน62คนจะสรุปให้ฉันทำอยู่3ข้อ ปล่อยนก ปล่อยปลาแล้วคำพูดสุดท้ายคือเขาบอก45วันจะดีขึ้น 90% ให้ฉันปล่อยปลาปล่อยนกปฏิบัติธรรม แล้วก็ 45 วันดีขึ้นฉันเลยไประเบิดของคนที่ 62เราถามว่าทำไมคุณไม่ถามเราทำอาชีพอะไรทำไมคุณไม่ถามเราว่าย้อนกลับไปคุณล้มเหลวเพราะการตลาดคุณไม่ดี
ค่ะ
คุณไม่ success กับเรื่องของวิธีคิดหรือกระบวนการอะไรเราก็เลยบอกว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราคงจะไม่เลือกหาทางออกกับการดูหมอละดิฉันไม่ใช่ปฏิเสธว่าเขาไม่ดีฉันไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่เก่งค่านกฉันปล่อยไป 150,000 บาทฉันปล่อยปลาเป็นเทรลเลอร์ฉันรอ45 วัน
ค่ะ
ถามว่าฉันดีขึ้นหลังจากปล่อยนกปล่อยปลาไหม
ก็ไม่น่าจะนะคะ
ดีไหมทำไมถึงคิดว่าไม่น่าจะ
เสียตังค์ไปเยอะเหมือนกันสอง
มันไม่ได้แก้ไปที่ตรงจุดมันไม่ประสบความสำเร็จคือ45วันเนี่ยฉันเป็นหนี้ขึ้นมาเกือบ
นะ
300,000 นะ ก็เลยตัดสินใจไปปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อจรัญเราไม่เคยคิดจะปฏิบัติธรรมเลยเราคิดว่าปฏิบัติธรรมคืออะไรเพราะด้วยวัยรุ่นทุกคนจะต้องอารมณ์เดียวแบบฉันนี่แหละสุดท้ายพอวันหนึ่งพอเราเดินเข้าไปในวัด 80% โดยส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่อกหักก็ธุรกิจมีปัญหา
อืม
ในยุคนั้นนะเราเจอแบบนั้นตรงนั้นรู้สึกว่าฉันต้องไป7วันมั้งฉันไปได้2วันน่ะฉันบอกฉันไม่เอาละเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์อ่ะเมื่อไหร่ที่คุณมีหนี้สินอยู่ในตัวเมื่อไหร่คุณมีความทุกข์ที่มันแบบอกหักหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
ดิฉันถามว่าคุณสามารถเดินได้ไหมเดินปฏิบัติธรรมเดินยุบหนอพองหนอคุณทำไม่ได้ยังไงคุณก็ทำไม่ได้ดิฉันก็ทำไม่ได้เพราะก้าวหนอก็หนี้สินละก้าวหนอฉันจะกินอะไรก้าวหนอฉันจะหลุดพ้นยังไงฉันไม่มีความสุขเลยกับชีวิตวันสุดท้ายฉันกำลังจะรู้สึกว่าฉันพอแล้วฉันจบแล้วคุณเชื่อไหมว่าอันนี้คือเป็นจุดปาฏิหาริย์ที่ฉันเจอกับตัวเองนะในระหว่างที่กำลังจะเดินก้าวหนอย่างหนอฮะดิฉันนึกในใจว่าหลวงพ่อจรัญเจ้าขาคือณวันนี้เนี่ยเราเจอปัญหามากมายเราทุกข์ใจมากกับหนี้สินเราทุกข์ใจกับการล้มเหลวในชีวิตเราทุกข์ใจทุกเรื่องราวถ้าปาฏิหาริย์มีจริงตามที่คนแนะนำดิฉันมาเนี่ยขอให้ฉันเจอปาฏิหาริย์ด้วยเถอะเธอเชื่อไหมที่ได้ยินเสียงตามสายท่านบอกว่าน้ำเทลงผืนทรายย่อมมีทางไหลของตัวเอง นั่นหมายความว่าเมื่อมันจะไปทางไหนมันจะเจอทางออกของมันเองเพียงแค่คุณต้องอดทน นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ฉันได้ค้นพบกับการปฏิบัติธรรมดังนั้นฉันเชื่อเรื่องการปฏิบัติธรรมว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยได้สติได้ทำให้เรารู้สึกว่ามีจุดเริ่มต้นของชีวิต ผู้ใหญ่หลายคนก็เห็นท่ายังไม่ดีแต่ฉันอะเริ่มปล่อยวางหลายสิ่งละ
อืม ค่ะ
เริ่มมีความรู้สึกว่าไม่มีรถก็ไม่เป็นไรไม่มีบ้านก็ไม่เป็นไรตราบใดยังมีลมหายใจมันคงเดินได้ต่อก็มีผู้ใหญ่หลายคนพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยละเรื่องดูหมอเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กแปลว่าเรื่องการใช้เงินมันไม่ได้ก้อนใหญ่
ค่ะ
แต่พอเป็นฮวงจุ้ยเริ่มละคุณเชื่อไหมว่าเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องฮวงจุ้ยเราไม่รู้ฮวงจุ้ยคืออะไรเวลาเราจะเลือกบ้านสักหลังเนี่ยเราเลือกบ้านจากความชอบใช่ไหมคุณขาวันหนึ่งมีใครก็ไม่รู้เนี่ยมาบอกบ้านฉันอับปรีแบบเนี้ยบ้านอับประมงคล บ้านอยู่แล้วย่ำแย่บ้านอยู่แล้วจะมีความชิบหายแบบเนี้ยฉันเลยถามว่าต้องทำยังไงบ้างสมมติฉันมีบ่อปลาคาร์ฟบ่อหนึ่งเขาบอกบ่อเนี่ยจะเป็นบ่อที่มีประเด็นทำให้ฉันมีปัญหาฉันก็ต้องกลบบ่อปลาคาร์ฟ ย้ายที่นอนทำทุกอย่างตามที่เขาว่าโทษนะฮะฉันต้องจ่ายเงินเยอะมาก ทั้งที่เงินฉันไม่มีแล้วแต่พอผู้ใหญ่ฉันเกรงใจฉันเลยจำเป็นปิดท้ายด้วย45วันสุดท้าย45วันไม่ดีขึ้น นี่ฉันก็เพิ่มขึ้นมาอีกฮวงจุ้ยมาคนที่สอง ก็มายืนในบ่อปลาคาร์ฟฉันปิดไปแล้วแล้วบอกที่นี่ควรจะมีบ่อปลาคาร์ฟ ฉันถามเลยว่าสรุปฉันควรจะเชื่อใครเราเจอไป 3-4 เคสแล้วเราก็หมดเงินไปมหาศาลจนสุดท้ายชีวิตล้มเหลวอย่างจริงจังเพราะว่าเอาเงินส่วนที่มีเหลืออยู่เนี่ยไปหมดกับความเชื่อ เงินฉันทั้งหมดเนี่ยที่ไปเสียกับความเชื่อทั้งหมดอย่างน้อยเอาเงินตรงเนี้ยมาวางโปรโมชั่นมาวางการตลาดมาวางอะไรฉันอาจจะฟื้นกลับมาก็ได้ทุกคนจะต้องดิ่งก่อนดิ่งลงมาก่อนแต่ขึ้นอยู่ใครจะมองสติเห็นอย่างไรฉันเจอเรื่องนี้มาทั้งหมดจนวันหนึ่งอ่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเรื่องนี้ของดิฉันฮวงจุ้ยคือปลูกบ้านตามใจผู้อยู่แปลว่าคนอยู่อาศัยอยากได้อะไรให้เขาหมดเลยไม่มีอะไรที่จะดีกว่ากับการที่คนเห็นจุดด้อยของเราแล้วมาปรับแก้ให้ต่อให้คุณมีเงินเยอะแต่ฉันแก้ช่วยอะไรคุณไม่ได้ฉันก็ไม่ช่วย